เย้ วันนี้ผมจะมาเล่นหมดพี่ชีวะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะงับ พิมพ์บทบิ๊บบอนี่โคตรยากอะ่ะ ไม่ซื้อยาคู แต่ไม่เป็นไรเอา hard เลย เดี๋ยวเออว่ะ hard เล่นไม่ได้ มันจะมันจะ bug
強くなれる理由を知った
ครับ
僕を連れて進め。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตรรายการสาระได้ไม่มี งวดก่อนนู่นนะครับ ผมเล่าเรื่องแปลกๆ เกี่ยวกับเทพแปลกๆใช่ไหม แล้วมันมี อยู่อันดับหนึ่งอะที่เกี่ยวกับ
แตงโมนะฮะ
ตบตากัน แล้วในเมื่อมันเป็นแบบนี้ มันก็จะมีสัตว์แปลกๆนะครับ อยู่ในส้วมชอบออกมาฉกมากัดไข่มากัดดากเป็นประจำนะครับ ที่มันหนักสุดก็คือส้วมระเบิด
強くなれる理由を知った僕を連れて進め。
ไปสักเพลงหนึ่ง
Three, two, one, go! สุริยคราคราสองมือเปล่าให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนจึงสองเข้ามาเป็นดังตัณหาริษยาที่โชคชะตาไม่ยอมรับเมื่อความต้องการมันเกินกว่าที่น้องจึงฆ่าเสียหาที่ ดา ราตรี แสนเวทนาที่กักขังจองจำวิญญาณโศกา สะสมหรืออาจงรับอาญาเกินมรณา เพียงสอง
แค่นี้พอครับ เพราะว่าเพลงมันยาวมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่างนะ บ๊ายบาย